ครับก็มาต่อกันอีกนะครับกับ บรรยากาศถนนนะครับในกรุงเทพนะครับ ก็เป็นทางลงทางด่วน ถนนพระรามที่สองนะครับนี่ออกซ้ายก็ไปดาวคะนอง ขวาก็ไปสมุทรสาครนะครับ หรือว่าถนนพระรามที่สอง เขตจอมทองนะครับ ก็เข้าเขตก่อสร้างนะครับนี่ ทางยกระดับถนนพระรามที่สอง เชื่อมต่อกับสะพาน คู่ขนานนะครับ จากตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับไป บางขุนเทียนนะครับ จุดใหญ่นะจุดนี้ อยู่ในเขตจอมทองนะครับท้องที่สน.บางมดนะ มุ่งหน้าไปทาง ท่าข้ามบางขุนเทียนนะ ก็อัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับถนนพระรามที่สองขาออก ก็อยู่แถวๆบางมดนะครับตรงนี้ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ วันที่สิบหกสิงหาคมนะครับ วันที่ถ่ายนี้นะ เป็นวันหวยออกนะครับ ถนนถนนก็เลยโล่งๆกันหน่อย เที่ยงครึ่งพอดีนะครับนี่ ด้านซ้ายก็โรงพยาบาลบางมดนะ ท้องฟ้าก็มีเมฆเยอะนะครับช่วงนี้ก็ถือว่า เป็นช่วงหน้าฝนนะ ฝนตกแทบทุกวันเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะ ช่วงบ่ายถึงค่ำ เวลากลางวันก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน มีเมฆเยอะนะ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ แถวท่าข้ามนะครับนี่เข้าเขตบางขุนเทียน ปากซอยวัดเรานะ ก็ดูรถดูถนนไปด้วยกันนะครับ ถนนพระรามสองนะครับถ่ายบ่อยที่สุด หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะ ก็อยู่ แถวท่าข้ามนะครับด้านซ้ายจะเป็นซอยท่าข้ามนะ ซอยท่าข้ามนี่ลัดไปนู่นเลยนะออกเทียนทะเล ด้านซ้ายก็บิ๊กซีนะครับบิ๊กซีพระรามสองด้านขวาก็เซ็นทรัล วันนี้ก็ ไปส่งของนะครับแถวตลาดโบเบนะ ส่งของเสร็จแล้วก็กลับ ตรงจุดนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นเสานะครับ บาง บางจุดก็เสร็จไปแล้วนะครับบางจุดก็ยังเสาก็ยังไม่ขึ้นนะครับบาง บางที่ก็ขึ้นเสามาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะ กับบรรยากาศถนนพระรามสองขาออกนะครับ วันนี้ก็จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ บรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพ มหานครนะครับถนนในไทย ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อๆไปนะครับกับ YouTube ช่อง Bao rin วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ